โอเคครับผมตอนนี้กลับมาอยู่ช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่ในเกม Ranger นะครับกับ ตอนนี้ก็เป็นซีรีส์ไปอีกแล้วสำหรับการสร้าง ไอ ดี ปั้นให้เทพนะโดย ไอ ดี นี้จะเป็น ไอ ดี ที่ผมสุ่มได้ตัวนี้นะครับเป็นยามาโมโตะนะยามาโตะอิชิดะ แล้วผมก็ตั้งเป้าหมายว่าเดือนนี้ผมก็จะเปิดหาคู่เทพให้ได้นะโดยที่ไม่ใช้เพชรนะครับเพราะเพชรจะเปิดช่วง จันทรานะไม่ก็เดือนเดือนที่มีโดนแน่นอนนะครับ โดย ตัวที่ผมเปิดได้เป็นสายสายว่องไวนะครับถ้าเดือนที่แล้วก็เป็นว่องไวนะโคโลโบที่แล้วนะก็เป็นว่องไวธาตุน้ำนะครับเดือนนี้ก็เป็นว่องไวธาตุน้ำนะแล้วก็ตัวคู่เทพอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของตัวไทจินะครับเป็นสายพลังนะ แล้วเป้าหมายไอดีนี้ผมก็จะตั้งใจทำว่าผมจะปั้นตัวนี้ พี ร้อยด้วยนะเป็นสองร้อยสี่สิบ พี ร้อย แล้วก็ทำตัวพวกนี้ไม่ถ้าถ้าได้พวกนี้ก็จะปั้นนะครับก็ตั้งใจไว้แบบนั้นนะแล้วก็ไอ้เป้าหมายดีนี้ก็คือขึ้นเพชรนะ แล้วเดี๋ยวนี้มาดูกันว่าผมจะเปิดได้ไทจิไหมนะเพราะว่าตอนที่ผมเปิดได้ยามาโมโตะเนี่ยมันเพิ่งเวลสามนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกตัวตั้งเยอะนะแล้วผมก็จะไม่ใช้รูบี้ด้วย ในการเปิดนะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ข้ามเดือนไปนะ โดยทีนี้ก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็จะพยายามหาเกียร์ฟรีใช้ก่อนนะจนกว่าจะจะถึงเดือนหน้านะเพราะเดือนหน้ามีโดนแน่นอนของ อ่าสายไม่ใช่สายดิเดือนหน้าเป็นโดนแน่นอนของ โจมตีนะครับ เป็นโจมตีโดยแน่นอนเป็นของ อ่าแปดดาวนะแปดดาวโจมตีโดยแน่นอนนะถ้าผมดวงดีก็อาจจะเปิดได้นะครับ ก็ดองรูบี้ไว้ถ้าถึงเดือนหน้าก็อาจจะประมาณ สองพัน รูหนึ่งร้อยรูบี้พอดีแหละไม่ก็ สามพัน สี่พัน เลยนะถ้าดวงดีนะ ไม่ใช่ดวงดีถ้าลีกเราขึ้นสูงนะครับ ว่าตัวไทยตัวยามาโมโตะเนี่ยมันก็เป็นสาย ทำไมพายุเป็นสีนี่สีเขียวอัปเดตใหม่อะ ถ้า มันเก่งนะครับมันก็จะแบกเราขึ้นเพชรได้ตั้งแต่เดือนนี้นะไม่ก็ทองหนึ่งอย่างต่ำก็ตั้งเป้าหมายไว้นะ แต่ถ้าตัวไม่เก่งมากก็สักทองสามก็น่าจะเก็บเรื่อยๆนะครับ ผมไม่อยากเก็บใช้รูบี้ในเดือนนี้นะเพราะว่าเกียร์มันไม่ค่อย มันดีนะครับแต่มันไม่ใช่โดนแน่นอนนะเพราะว่าถ้าเริ่มต้นใหม่ดีๆจะเป็นโดนแน่นอนนะครับ แต่เดือนนี้จะเป็นอ่าสายเป็นของช่องท้ายนะมีอัปเกรดธาตุนะครับ ซึ่ง มันก็ใช้ได้แหละครับสำหรับคนที่ขาดนะส่วนคนที่ มีอะไรพวกนี้เป็นคนที่ไม่มีโดนแน่นอนก็แนะนำให้หาโดนแน่นอนก่อนนะ ดูกัน นี่นะเกียร์ช่องท้ายเป็นของดิจิไวนะครับมีอัปเกรดธาตุนะติดตามก็มีอัปเกรดธาตุเหมือนกันช่องกลางนะครับ ที่ทั้งหมดเดือนนี้ก็นี่นะ ซึ่งมันถามว่า ดีไหมก็ถือว่าดีนะครับเกียร์นะแต่มันไม่มีโดนแน่นอนครับช่องแรกของเดือนนี้เป็นของปกตินะเล็บของเทลมอนนะ มีพลังโจมตีไกลแล้วก็ อ่าอัตราใช้ skill ต้าน skill นะครับก็สำหรับคนขาดก็เปิดได้นะผมไม่ขาดนะครับ ผมก็จะพยายามอัพคลิปปั้นไอดีนี้ไปเรื่อยๆนะ พยายามไม่เกิน สี่ห้า วันนะ ที่ผมไม่ลงคลิปหลายวันเพราะผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะ อาจจะหกวันด้วย ก็นี่ก็เป็นคอนเทนต์หลักแล้วนะ แล้วก็ไอดีอื่นก็พยายามลงแทรกๆกันนะ เป็นพวกผ่านด่านสอนผ่านด่านนะ ตอนนี้ก็ เอาให้ไอดีรอดก่อนนะ อ๋อ แล้วก็ไอดีนี้จะอยู่ใน iOS นะครับ ผมจะไม่ใช้ Android แล้วนะ ผมจะใช้ V ใน iOS แทนครับ เพราะว่ามันน่าจะเก็บง่ายกว่านะครับ เพราะว่า V Android นั้นผมชอบเปิดเล่นนะ เพราะว่า ไอ ดี ส่วนใหญ่ผมเล่นใน Android นะครับ ไอ ดี หลักนี่ไม่ต้องถามเลย ผมใช้เกลื่อนเลยนะครับ แล้วก็ ไอ ดี หลักในตอนนี้ผมพยายามสุ่มหากบนะครับ เพราะผมได้โยมทูตมานะ ก็พยายามสุ่มหากบไปเรื่อยจนกว่าจะได้ อ่า ตัว บาวมืดแม็กนะ เอามาลองจะ stage หลัก stage หลักอีกสองที เดี๋ยวลองถึงด่านสิบแล้วก็ ก็จะตัดคลิปแล้วกันเนาะ จริงๆก็ค่อย อัปเดตคลิปวันละครั้งนะ ไม่ลืมธรรมเนียมของช่องนี้ มันจะเป็นการ ผมจะมาแนะนำว่าถ้าเดือนนี้เปิดได้ตัวไหน ผมก็จะก็แนะนำให้เอาไปเล่นนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้เจ็ด day นะ ถ้าเป็นตัวทางด้านของ เปิดได้ไทจินะ ก็จะเป็น ก็จะเล่นง่ายกว่านี้นะครับ เพราะไทจิเป็นสายพลังนะ แล้วก็สายพลังส่วนใหญ่จะมี skill สร้าง barrier นะ ในการ เล่นใน ลีกล่างนะครับ ว่าถ้าลีกล่างได้สายพลังแล้วก็มีอันนี้นะ barrier นะครับ มันจะทำให้ไม่โดน skill นะครับ เอ้ยไม่โดนขีปนาวุธนะ ทำให้ไต่ลีกง่าย ถ้าได้ตัวนี้ก็อาจจะดีกว่าการเล่นได้ของได้ได้ยามายามาโตะนะครับ เพราะยามาโตะไม่มี ไม่มี buff โล่นะ มีแต่ buff วิ่งนะครับ แต่ก็ตัวยามาโตะนั้นจะเป็นตัวใบนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว stun นะครับ นี่ skill สอง stun นะ เหมือนเดิมครับก็ เป็นคลิปสั้นๆก่อนนะ เพราะว่าคลิปหลักก็จะเป็นพรุ่งนี้นะ อาจจะมะรืนมากกว่าว่าผมอัดตอนวันเสาร์ใช่ไหม ใช่ผมอัดวันเสาร์ อัดวันเสาร์นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นการฟาร์ม แล้ววันอาทิตย์แล้ววันจันทร์ก็จะลงคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อวันพัฒ